คุณนัทเนี่ยปัจจุบันนี้อายุสามสิบสองปีนะครับแล้วก็คุณนัทเนี่ยมาพร้อมกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นร่วมกับระหว่างรุ่นพี่นะฮะเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นระหว่างเข้าพักที่บ้านหลังหนึ่งในจังหวัดระยองเรื่องนี้เนี่ยผ่านมาได้สักสิบปีแล้วนะฮะชื่อเรื่องน่าฟังมากคุณฟังนะครับความรักที่โหยหาส่วนเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นไงครับเรามาติดตามรับฟังเรื่องนี้พร้อมๆกันดีกว่าครับสวัสดีครับคุณนัท
สวัสดีครับพี่เก่งครับผม
คุณนัทครับนะฮะเสียงหล่อมากเลยขออนุญาตทักก่อน
ครับผม ครับ
นะฮะนัทตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหนครับเนี่ย
แถวพระรามเก้าครับพี่
แถวย่านพระรามเก้าก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากพวกพี่สักเท่าไหร่นะครับ
ใช่ครับผม
แล้วรับฟังเดอะช็อคผ่านทางช่องทางไหนครับเนี่ย
ส่วนใหญ่จะฟังแห้งครับช่วงเช้าผ่านผ่านกับช่องทาง YouTube ครับผม
อ๋อฟังย้อนหลังนะนะครับวันนี้นะครับแสดงว่านอนดึกได้นะครับเลยมีประสบการณ์มาเล่าให้ฟังกันนะครับนะฮะ
ครับผม ได้ครับได้ ครับผม
นัทครับนะฮะ พี่เก่งทักนิดนึงเลยนะฮะตอนนี้เสียงนัทดูแกว่งๆนิดนึง
ครับ เอาเหรอครับพี่
อ่าอันนี้ดีขึ้นละดีขึ้นละครับ
ครับ
โอเคครับนัทมาว่าหนึ่งเรื่องนี้นะครับนอกจากนัทแล้วยังมีรุ่นพี่ที่เจอเรื่องราวเหตุการณ์เรื่องนี้ด้วย
คือจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องของผมผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เลยครับแต่มันเป็นเรื่องที่รุ่นพี่คนนี้ครับเขาเป็นคนถ่ายทอดเล่าให้ผมฟัง
อ๋อ อ๋อโอเคนะครับเห็นด้านนอกบอกว่าเกิดร่วมกับรุ่นพี่โอเคนี่คือรุ่นพี่เนี่ยเล่าให้ฟังรุ่นพี่คนนี้สนิทกันมากไหมครับ
ครับผม ครับผม ก็ในระดับหนึ่งอะครับพี่เขาเป็นรุ่นพี่ที่ไม่ใช่รุ่นพี่แบบคือลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ยครับเป็นพี่น้องกัน้
โอ ลูกพี่ลูกน้องกันเลยนะ
ป้า ครับผม
อ่าฮะงั้นไหนลองพาพี่พาครูฟังย้อนกลับไปกับเหตุการณ์เรื่องนี้หน่อยสิครับเมื่อสิบปีที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นครับ
ครับผมก่อนอื่นนะครับพี่เก่งครับผมขออนุญาตว่า
ครับ
ชื่อทั้งหมดเนี่ยผมขอเป็นสมมุติขึ้นมานะครับผมเพราะมันค่อนข้าง
ได้เลยครับผมอือฮึ
ดราม่าพอสมควร
ครับ
นะครับแล้วก็ระหว่างที่เล่าเนี่ยผมขอแทนตัวเองเป็นรุ่นพี่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะงงเอง
ครับ ได้ครับผม
นะครับผมโอเคครับเรื่องมันเกิดก็ขึ้นเมื่อประมาณช่วงปีห้าสามห้าสี่ครับผม
อืม
อ่ะฮะช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมเนี่ยครับ ได้มีรู้จักได้ได้มีโอกาสได้ไปรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งครับพี่
ครับ
ผ่านผ่านทางเพื่อนการแนะนำของเพื่อนผมนะครับผมชื่อว่าอ้อม
อืม อืม
เพื่อนผมมาชื่ออ้อมส่วนผู้หญิงที่ผมรู้จักคือชื่ออีฟนะครับพี่
ครับ อืม
อ่ะฮะอีฟเนี่ยครับผมก็รู้จักกับอ้อมมาได้ไม่นานประมาณสามเดือนได้ครับพี่
อืม
เพราะก่อนหน้านี้ครับอีฟเขาเขาไปอยู่ต่างประเทศมาตั้งแต่ช่วงเรียน high school นะครับพี่ช่วงมปลาย
ครับ
นะครับแต่ก็มีเหตุให้อีฟกลับมาที่เมืองไทยนะครับผม
อืมอืม
ทีนี้พอผมรู้จักกับอีฟเนี่ยลักษณะของอีฟเขาเนี่ยครับ ด้วยความที่เขาไปอยู่ต่างประเทศตั้งแต่เด็กนะครับผมเขาก็เลยมีความเป็นฝรั่งในตัวเองอะพี่
ครับ อืม
มีความมั่นใจในตัวเองสูงแล้วก็มีความเป็น friendly มากๆนะครับผม
ครับ
มันทำให้ ผมกับอีฟครับพี่รู้จักกันไปมาๆก็เลยกลายเป็นแฟนกันครับผม
อืม
ครับผมปรากฏว่าเราคบกันอยู่สักพักหนึ่งเลยครับพี่
อา
ผมไปล่วงรู้ความลับของเขาอย่างหนึ่งครับพี่
ครับ
ว่าอีฟอะครับผมเขาจดทะเบียนสมรสแล้วกับแฟนเขาที่อยู่ต่างประเทศครับผม
อืม เหรออืม
อ่าฮะ
ๆ
ใช่ครับทีนี้พอผมรู้เข้าเนี่ยก็มีการเกิด ทะเลาะ ทะเลาะกัน ยกใหญ่เลยครับพี่
ครับ
เอ่อแต่ก็ยังไม่ถึงไม่ถึงกับลงมือลงไม้ลงมืออะไรนะครับผมเลือกที่จะ
อืม
เดินออกมาก่อนเพื่อไม่ให้เกิดความรุนแรงมากขึ้นนะครับ
อืม ครับ
ผมขาดการติดต่อกับอีฟไปประมาณสามสี่วันครับพี่
อืม
แต่ในที่สุดอ้อมเนี่ยครับเพื่อนที่แนะนำให้รู้จักเนี่ยเขาก็ ดึงผมกับอีฟมาเคลียร์กันนะครับผม
ครับ
ด้วยด้วยความที่เรารักกันนะพี่
อืม
สุดท้ายแล้ว อีฟเขาก็ให้คำสัญญาผมว่า
อืม
เขาจะกลับไปที่ต่างประเทศนะครับผม
ครับ
ไปเคลียร์เรื่องทุกอย่างให้มันจบนะครับเพราะอีฟเขาก็ไม่โอเคกับผู้ชายคนนั้นเหมือนกันเพราะผู้ชายคนนั้นเขาก็ทำร้ายร่างกายอีฟอะครับผม
อา อา ครับ
อ่าฮะก็เรื่องให้มันตัดไปเลยนะครับพี่
อืม
จนไปถึงอีฟเขาก็ทำตามสัญญาครับผม
อืม
เขาก็เคลียร์เรื่องราวทุกอย่างที่ที่ต่างประเทศจนเสร็จเรียบร้อยนะครับผม
ครับ
ผู้ชายเขาก็ยอมนะครับพี่
อืม
ผู้ชายคนนี้เขาก็ยอมยอมที่จะ เอ่อ เลิกลากับอีฟแต่เขาก็ยังมีการตามง้ออยู่
ครับ
อยู่ตลอดเวลาที่เจอกันนะครับผม
อือฮึ
จนกระทั่งวันหนึ่งครับพี่ก่อนที่อีฟจะกลับเมืองไทยประมาณสองวัน
ครับ
นะครับ ต้องบอกว่าบ้านบ้านอีฟอะครับพี่ที่ต่างประเทศเนี่ยเขาทำธุรกิจคือเป็นร้านอาหารไทย
อืมๆ
นะครับคนนอกก็เลยสามารถเข้าออกได้ตามปกติ
ครับ
ในฐานะลูกค้านะครับผม
อะฮะ
ซึ่งวันนั้นน่ะอีฟก็ อยู่ที่ร้านเฝ้าร้านพอดีนะครับผม
อืม ๆ
แล้วแฟนเขาก็เข้าไปสั่งอาหารครับพี่เข้าไปในร้านสั่งอาหาร
ครับ ครับ
สั่งอาหารเสร็จปุ๊บ เขาก็เดินเดินไปหาอีฟครับ
อืม
ก็งอนง้อนตามภาษาเหมือนเดิมครับแต่อีฟก็อย่างที่บอกคืออีฟก็ไม่เอาแล้วมาเล่นด้วยนะครับพี่
อืม ครับ
จนในที่สุดครับเสียงมันก็เริ่มดังขึ้นภายในร้าน
อืม ๆ
อีฟก็รู้สึกเกรงใจลูกค้าที่นั่งทานอาหารอยู่นะครับเขาก็เลยดึง
อื อ ๆ ๆ
ดึงแฟนเขาไปเคลียร์กันที่หลังร้าน
ครับ
เคลียร์กันได้สักพักหนึ่งครับพี่
อือฮึ
ปรากฏว่า ฝรั่งคนนี้ครับแฟนเขาเนี่ยครับ
อืม อือ ๆ
ก็เดินออกมาจากหน้าเดินออกมาจากหลังร้านมาที่หน้าร้านแล้วก็เดินออกไปเลย
ครับ
นะครับผมเอ่อ เด็กที่ร้านนะครับพี่
อา
เขาก็เห็นว่าพี่อีฟไม่ออกมาด้วย
ครับอืม
นะครับ เขาเลยตามสักพักหนึ่งอะพี่เขาก็ตามเขาไปดูว่าอีฟเป็นอะไรมานะครับปรากฏว่า
อา
อีฟเสียชีวิตแล้วครับพี่
เฮ้ย เสียชีวิตเพราะอะไรอะ?
คือฝรั่งคนนี้เขา เขาฆาตกรรมครับผม
เหรอ?
ครับผม
อืม ๆ
นะฮะซึ่งผมขอตัดเรื่องคดีความอะไรออกไปให้หมดเลยนะครับพี่
ครับ ครับ ๆ
อ่าฮะเอ่อทีนี้ก็เรื่องราวทั้งหมดมันก็ตอนนั้นผมยังไม่รู้หรอกนะครับผมแต่ปรากฏว่ามีช่วงเวลาตีสามกว่าๆพี่คือก่อนหน้านี้ผมกับอีฟเนี่ยเราคุยกันว่าผมก็ถามเขาว่าจะกลับมาเมื่อไหร่อะไรประมาณนี้
อืม ครับ
นะครับผมแต่เขาก็ไม่บอกเขาบอกว่าเดี๋ยวเขากลับมาเซอร์ไพรส์แล้วเขาถึงเมืองไทยเมื่อไหร่เขาจะโทรให้ผมไปรับที่สนามบินอะไรประมาณนี้ครับ
อืม ๆ
นะฮะซึ่งกลางดึกคืนนึงครับพี่
ครับ
ก็มีเบอร์หนึ่งโทรเข้ามาครับประมาณตีสามนะครับผม
อื ม ๆ
ก็เป็นเบอร์ของน้องแอนครับน้องแอนเนี่ยเป็นน้องสาวของอีฟ
ครับ
นะครับผมเขาโทรมาเขาก็ผมก็เห็นเบอร์ผมก็แบบแปลกแปลกใจอะพี่เพราะว่าน้องแอนอ่ะเขาจะไม่โทรหาผมถ้าอีฟไม่อยู่ด้วยกับผมนะครับผม
อืม ครับ อา
แต่เขาโทรมาผมก็คิดในใจว่าสงสัยอีฟกลับมาแล้วแน่เลยต้องให้ผมไปรับแน่เลยมาเลยพี่
อื ม ๆ ๆ
แต่ผิดคาดครับพี่เอ่อน้องแอนกับพูดกับผมด้วยเสียงสะอื้นนะครับผมบอกว่าอีฟเสียแล้วนะครับพี่
ครับ อืมๆ
ตอนนั้นผมก็ยังคิดว่าน้องแอนโทรคืออีฟให้แอนให้น้องแอนโทรมาอำนะครับ
โทรมา อาครับ อืม
ผมก็ยังแบบว่าเอ่อพูดกับน้องไปครับว่าน้องแอนอย่าเล่นอย่างนี้สิพี่
อืม อืม ๆ
พี่ไม่ตลกนะเนี่ยพี่ใจคอไม่ดีเนี่ยน้องแอนบอกว่า
อืม ครับ ๆ
พี่อีฟตายแล้วจริงๆพี่ไอเดวิดมันฆ่าพี่อีฟไปแล้ว
อืม อื
นะครับผมตอนนั้นคือความรู้สึกของผมก็คือช็อกที่มือไม้อ่อนแรง
ม ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ไม่ได้ความช็อกกับพี่มันตะโกนออกมาลั่นบ้านเลย
อืม อืม
จนพ่อแม่ผมที่เขานอนอยู่ครับเขาก็ออกมา
ครับ
ออกมาปลอบผมมาพี่ออกมาดูแล้วก็
อืม
พยายามให้ผมตั้งสตินะครับผม
ครับ
แล้วก็ให้ผมรอฟังข่าวจากจากบ้านอีฟนะครับพี่
อืม ๆ
ผมก็รอไปจนเช้าครับผมก็
ครับ
ไม่ไหวครับก็เลยโทรไปหาน้องแอน
อา
นะครับน้องแอนก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังนั่นแหละครับว่า
ครับ
ที่ผมเล่าพี่เก่งฟังไปก็คือมันมีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นไปนะครับผม
อือๆ อืม ๆ
อือฮึพอหลังจากคดีความทุกอย่างสิ้นสุดลงนะครับผม
ครับ
ญาติที่ต่างประเทศนะครับพี่เขาก็นำนำร่างของอีฟครับ
อือฮึ
กลับมาประกอบพิธีทางศาสนาที่ประเทศไทยนะครับผม
ครับ
ก็ด้วยความที่พ่อแม่อีฟเขาเดินทางไปไม่ได้นะครับพี่
อืม
เขาเลยเอาศพอีฟนะครับผมไปทำพิธีที่จังหวัดระยองที่เป็นบ้านเกิดของคุณพ่อคุณแม่เขาอะนะครับผม
ครับ
นะฮะซึ่งผมก็ก็เดินทางไปร่วมงานศพด้วยตั้งแต่คืนแรกครับพี่
อืม อือฮึ
ที่จังหวัดระยองครับแต่คืนแรกเนี่ยผมไปเสร็จปุ๊บผมก็ขับรถกลับมาที่กรุงเทพ
อืม ครับ
นะครับผมเพราะว่าผมไม่อยากนอนที่นู่นนะครับพี่
อืม
เสร็จพอกลับมาคืนแรกพอมาคืนที่สองครับผม
อืม
ปรากฏว่าที่ระหว่างผมจะกลับบ้านเนี่ยครับผมคุณแม่เขาก็เดินมาหาผมบอกว่า
ครับ อือฮึ
ดึกดึกดื่นๆนะมันเดินทางมันอันตรายอะไรประมาณนี้ครับพี่
ครับ
เขาก็เลยชวนผมว่าเดี๋ยวไปนอนที่บ้านแม่ก็ได้มันมีห้องว่างอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม ๆ
ด้วยตอนนั้นคือผมก็ ก็ขี้เกียจเดินทางด้วยครับก็เลยตัดสินใจที่จะโอเคไปนอนที่บ้าน
ครับ
บ้านของคุณพ่อคุณแม่อีฟก็ได้นะครับผม
อืม
ผมก็ขับรถตามไปครับพี่ลักษณะบ้านเนี่ยครับผม มันจะมีบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่งนะครับพี่
อืม
เป็นหลังหลักในรั้วบ้านเนี่ยครับ
ครับ
แต่ข้างๆบ้านครับมันจะมีบ้านหลังเล็กๆหลังนึงครับพี่
อืม
ลักษณะบ้านหลังเนี้ยคือเปิดเข้าไปมันเหมือนคอนโดห้องหนึ่งครับ ที่มันจะมีห้องนอนห้องนั่งเล่นอยู่ห้องเดียวกัน
อืม ครับ มีห้องครัวห้องน้ำ
แล้วก็มีห้องน้ำ
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม?
ใช่ครับโอเคประมาณนั้นเลยครับผม
อา ๆ ครับ
ซึ่ง ระหว่างที่ผมเปิดประตูเข้าไปเนี่ยครับผมก็เห็นรูปวาดนะครับพี่เป็นรูปวาดแบบ
อืม
ที่มันไม่มีการระบายสีอะครับ
อืม
เป็นรูปเขาเรียกว่ารูปดออิ่งหรือเปล่าพี่ประมาณนั้นนะครับผม
อาใช่ ๆอา
อ่าติดอยู่ที่กำแพงนะครับผม
ครับ
ซึ่งเป็นรูปวาดของอีฟนี่แหละครับผม
ครับ
ตอนอีฟผมลอนๆดัดๆลอนๆนะครับพี่
อืม
ผมเห็นห้องนั้นผมก็คิดในใจคิดรู้เลยทันทีครับพี่ว่า
อืม ๆ
ห้องนี้น่าเป็นห้องอีฟ
ครับ
นะครับผม ผมก็เดินไปดูเดินเข้าไปรอบๆห้องนะพี่ใจตอนนั้นความรู้สึกตอนนั้นมันก็แบบ ถามว่ากลัวไหมมันมันไม่กลัวนะพี่
อืม
มันอยากเจอนะก็แฟนเราเราก็เราก็รักอะไรประมาณนี้ครับผม
ครับ
ผมนั่งตั้งสติอยู่ในห้องนั้นอยู่สักพักหนึ่งครับพี่ก็
อืม
ก็เข้าไปอาบน้ำนะครับพี่อาบน้ำเสร็จก็ออกมา
อือฮึ
พยายามข่มตานอนบนเตียงนะครับผม
ครับ
บรรยากาศตอนนั้นคือ ขนลุกพี่
อา
มันก็ได้ยินเสียงกอกกอกแกกๆอะไรนี่แหละครับผม
ครับ
ผมข่มตานอนไปได้สักพักหนึ่งครับพี่
อืม
ผมก็ฝันขึ้นมาครับผม
อือฮึ
ในความฝันนะครับพี่ คือผมมานอนอยู่บนเตียงนั่นแหละ
ครับ
นะครับผม แล้วก็ ขอโทษนะครับผมนั่งอยู่หน้าบ้าน
อา ๆ ๆ
ในความฝันเนี่ยผมนั่งอยู่บนนอนอยู่บนเตียงครับแล้วก็
ครับ
หันหน้าออกไปที่ประตูบ้านนะครับผม
อือฮึ
แล้วผมก็หันไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งครับที่
อืม
เขายืนหันหลังอยู่ครับผม
ครับ
นะฮะสักพักหนึ่งผู้หญิงคนนั้นเขาก็หันมาครับพี่
อืม
ผู้หญิงคนนั้นก็คืออีฟแหละครับผม
อ๋อ ในฝันนะครับ แล้วตอนนั้น
ในฝันอันนี้ในฝันพี่
ที่เห็นในฝันเขา
ตอน
เขาเล่าว่า รูปร่างลักษณะอีฟเป็นแบบไหนครับ คือเป็นคนปกติเลยใช่ไหมครับ?
ก็ เป็นคนปกติครับพี่แต่คืออย่างที่บอกคือเป็นคนเหมือนในรูปที่ผมเห็นก็คือผมลอนๆนะครับ
ครับ อืม อ๋อ เหรอ ครับ
ใช่คือคือตอนผมเจออีฟครั้งล่าสุดก่อนที่เขาจะไปต่างประเทศหรือว่าเวลาที่เราคุยกันอะไรอย่างเงี้ยผ่านสกายเมื่อก่อนมันคุยผ่านสกายใช่ไหมพี่มันยังไม่มีไอดีไลน์ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืมอืม ๆ
อีฟคือเป็นผู้หญิงผมตรง
ครับ
นะครับผมเอ่อแต่ทีนี้ผมเห็นอีฟเขาก็หันมาครับก็คืออีฟนี่แหละพี่
อืม
หันมามองผมนะครับผม ในฝันคือผมขยับตัวไม่ได้ครับพี่พี่เก่ง
ครับ
ครับผมขยับตัวไม่ได้ผมก็ได้แต่มองเขาครับพี่
อือฮึ
แล้วก็เรียกให้เขาเดินมาหาผมนะครับผม
ครับ
อีฟเขาก็ค่อยเดินเดินเข้ามาหาผมเรื่อยๆครับพี่
อืม ๆ
จนมาถึงที่ปลายเตียงเขาก็นั่งลงครับผม
อือฮึ
พร้อมกับดึงผมขึ้นมาหนุนตักเขาอะครับผม
เหรอ อืม
แล้วเขาก็ถามผมว่า เราสวยไหม
ครับ
ครับผมก็ตอบผมในฝันนะพี่นะผมก็ตอบกลับไปว่าสวย
อืม ครับ
นะครับเขาก็ถามผมกลับมาอีกว่า
อืม
ชอบเราไหม
ครับ
ครับผมก็ตอบกลับไปอีกว่า
อืม
ชอบ
อืม
นะครับเขาก็ถามผมกลับมาอีกว่า
อืม
รักเราได้ไหม
ครับ
ผมก็ตอบกลับไปว่าได้
ครับ
ครับเขาก็ถามผมกลับมาอีกว่า
อืม
รักเรามากแค่ไหน
เออ
นะครับผมก็ตอบกลับไปว่ามากๆเลยนะครับผม
ครับ
เขาก็ตอบกลับมาเขาก็ถามมาอีกว่าเรามากเท่าไหนล่ะ
อืม
ผมก็ตอบกลับไปว่านัดรักอีฟเท่าฟ้าเลย
อืม
นะครับผมพอหมดคำตอบนี้ครับพี่
ครับ
สิ่งที่ผมเห็นในฝันก็คือสายตาอีฟเปลี่ยนไปครับ
เป็นแบบไหนอะ ขนลุกเนี่ยอันเนี้ย
อีฟจากที่มองผมยิ้มยิ้มนะพี่กลายเป็นว่าอีฟจ้องเขม็งมาที่ผมนะครับผม
อืม เออ
พร้อมกับจากที่ผมนอนตักอีฟอยู่นะครับพี่
ครับ
เขาก็โดดขึ้นมาค่อมตัวผมครับ
เฮ้ย
นะฮะแล้วเอามือมากดที่ไหล่นะพี่นะ
อืม ครับ
ครับพร้อมกับเขย่าตัวผมแล้วพูดบอกว่า
อืม
พูดออกมาพร้อมเขย่าตัวผมนะพี่
อืม
รักเราสิรักเรานะ
เฮ้ยจริงเหรอ
รักเราสิ
เออ ๆ
รักเรารักเราอีพูดพูดพร้อมขย่มขย่มตัวผมอยู่งั้นนะพี่
ครับครับ อื ม ๆ ๆ
จนผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาครับผม
ครับ
พร้อมกับความว่างเปล่าในห้องนั้นครับพี่
อา ตอน
ผมรีบเดินไปเปิดเปิดไฟนะครับผม
อืม อืม
แล้วก็รีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรไปหาอ้อมครับ
ครับ
เล่าเรื่องทุกอย่างที่ผมฝันให้อ้อมฟังนะครับพี่
อืม ๆ
อ้อมก็บอกผมว่าเอ้ยคงจะคิดมากอ่ะ
อา ใชๆ
เออ่คิดมากไปเองหรือเปล่าเลยแบบเก็บไปฝันอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
ผมก็บอกว่าก็คิดมากมันคิดอยู่แล้วมันเรื่องนี้มันต้องคิดอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ผมรู้สึกว่าคืออีแปลกๆไปในฝันนะพี่
อืม อืม ใช่ ๆ ๆเพราะว่าตอนแรกก็คือพูดเหมือนอารมณ์คนรักกันถามกันอะเนาะ
นะฮะ
แต่พอพูดจบเราก็
ครับผม
เราก็อารัมภบทเหมือนก็ อ้อ เราก็รักอะ รักทุกอย่าง ยังไงก็ยอมทุกอย่าง
ใช่ครับ
แต่กลายว่าพอจบปุ๊บ
ครับ
มัน มันเป็นการตรงกันข้ามกันเลยอะ
ใช่ครับพี่
อืม ๆ ๆ
ก็เรื่องราววันนั้นนะครับพี่มันก็มันก็ผ่านไปอะครับ
ครับ อือฮึ
วันนั้นก็ไม่มีอะไรนะพี่ก็ผ่านไปจนจนเลิกงานศพอะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับ
ก่อนก่อนกลับจากงานศพผมก็เดินไปเราก็พอไปไหว้ศพอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อา
ก็ได้มีการเคาะโลงศพอะไรเงี้ยแล้วบอกว่าอีฟ
อือฮึ
คือคืนนี้มันคืนสุดท้ายแล้วพี่มันสวดสามคืน
ครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็เป็นวันวันเผาวันฌาปนกิจละ
อืม
ผมก็เลยเดินไปเคาะโลงศพนะครับพี่แล้วบอกว่าอีฟถ้าอีฟจะมาหาคืนนี้
ครับ อือฮึ
อีฟมาได้เลยนะมาจะรออะไรประมาณนี้ครับ
อืม
นะฮะผมก็กลับไปที่บ้านห้องนั้นเหมือนเดิมครับพี่
อืมอืม
ครับผมเอ่อด้วยความที่มันมัน มันคิดถึงเขาอะพี่
ครับ
มันอยากเจอเขาอะครับผม
เออ ๆ ๆ เข้าใจอือฮึ
เออมันก็เลยรู้สึกว่า ผมก็เลยอุตริขึ้นมาครับพี่
ยังไงครับ?
ด้วยการเปิดเปิดตู้เสื้อผ้าเขาครับ
ครับ
แล้วก็เอารูปเอ่อหยิบเสื้อผ้าออกมาแล้วก็เอารูปที่แขวนอยู่ที่ผมบอกเป็นรูปดรออิ่งอะพี่
อือ ๆ ๆ ๆ
มาวางไว้บนหมอน
ครับ
แล้วเอาเสื้อมาวางไว้ต่อกันเหมือนกับเสื้อกับกางเกงอะพี่นึกออกไหมครับ
เฮ้ย เป็นรูปร่างของคน
ถูกต้องครับแล้วผมก็ไปอาบน้ำ
อ๋อ ครับ
แล้วออกมานอนอยู่ข้างๆเขาครับผม
เฮ้ย
อ่าฮะ ผมนอนนอนหงายนะพี่หลับตา
ครับ อืม
และพยายามพูดออกมาในใจนะครับ
ว่า
อีฟ
อือฮึ
มานะมาหานัดนะ
ครับ
อีฟอีฟมานะอะไรประมาณเนี้ยครับผม
ครับ ๆ
เอ่อจนไปได้สักพักหนึ่งนะพี่ผมได้รู้สึกถึงถึงการสัมผัสครับ
อืม
ผมรู้สึกว่ามันมีการสัมผัสมาจากด้านที่ที่ผมวางรูปอีฟอยู่
สมมุติว่ารูปอยู่ข้างขวา เหมือนมีอะไรมาสัมผัสเราตรงไหล่ขวา
อ่าใช่
แบบนี้อะเหรอ?
ก็เหมือนกับพูดง่ายๆคือเขามาสัมผัสตัวผมอะพี่
อ๋อ เหรออืม
อ่ะฮะผมรู้สึกผมผมผมไม่ได้รู้สึกแล้วผมแบบลืมตามาเลยนะผมก็ค่อยตั้งสติก่อนว่า
ๆ ครับ เออ
มันเป็นความรู้สึกที่คิดไปเองหรือเปล่าเพราะตอนนั้นในหัวผมมันฟุ้งซ่านมากครับ
อืม ๆ ๆ
ทั้งบรรยากาศในห้องทั้งอะไรต่างๆนานามันทำให้ผมฟุ้งซ่านมากๆครับ
ครับ ครับ
ผมพยายามตั้งสติแล้วก็พยายามคือนึกว่ามันเป็นเรื่องจริงไหมอะพี่
เออ
ปรากฏว่าผมรู้สึกจริงๆครับว่ามันมีคนมาสัมผัส
อืม
ผมก็เลยหันหันข้างไปมองครับพี่
ครับ
ปรากฏว่าไม่มีใครครับทุกอย่างมันก็คือเสื้อผ้าเปล่าๆรูปเปล่าๆวางอยู่
ครับ
นะครับผม
อืม
ผมก็เลยลุกขึ้นมาครับพี่เดินไปหยิบเก้าอี้ที่อยู่ในห้องนะครับผม
อืม ครับ
มาวางที่กลางห้อง
เออ
พร้อมกับนั่งบนเก้าอี้นั้นแล้วก็นั่งจ้องไปที่เตียงเตียงที่ว่างเปล่านั่นนะครับผม
อืมอื ม ๆ ๆ
ผมนั่งลืมตา
ครับ
จ้องอยู่นั้นสักพักหนึ่งครับผมก็ได้รู้สึกถึงการสัมผัสอีกครับพี่
ครับ เออ คราวนี้สัมผัสแบบไหน?
แต่ทีนี้ครับพี่มันเป็นสัมผัสเหมือนกับมีคนมาโอบกอดที่ด้านหลังนะครับ
เหรอ?
ครับผมแล้วหลังจากนั้นหลังจากที่ผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับพี่ผมพัดกระดิกตัวไม่ได้เลยครับพี่
ครับ อืม ๆ
ความรู้สึกเหมือนผมตกอยู่ในภวังค์ครับผม
ครับ
อ่าฮะเหมือนผีอำหรือเปล่าก็ไม่รู้ผมไม่เคยโดนผีอำ
เออเออ
นะครับ
ๆ ๆ
ความเอาพี่นึกเขียนนึกตามนะครับผมตอนแรกอ่ะผมรู้สึกว่าเหมือนมีคนมาโอบกอดอยู่ด้านหลังนะครับผม
อืม ครับ
ผมไม่สามารถกระดิกตัวหรือหันข้างซ้ายขวาไปมองอะไรได้
อือฮึ
ผมรู้สึกอยู่นั้นสักพักหนึ่งครับพี่
ครับ
ความรู้สึกนั้นมันค่อยๆเคลื่อนออกมาที่ด้านขวาครับพี่
อืม
เคลื่อนออกมาเรื่อยๆจนหางตาผมเนี่ยครับ
อา
มันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมา
จาก
อยู่ข้างๆผมครับ
เหรอ
จากด้านหลัง
ครับ
เธอเดินออกมาครับพี่
ครับ
เดินตรงมาที่เตียงแล้วก็นั่งนั่งลงครับ
อืมๆ ครับ
นะฮะแล้วหันมาจ้องที่ผมครับผมที่ผมนั่งอยู่ที่
เออ
ที่เก้าอี้
ครับ
นะครับสายตาเราจ้องมองกันครับพี่แน่นอนผู้หญิงนั้นคืออีฟครับผม
อืม โอ้
เธอเธอจ้องอีฟจ้องผมด้วยรอยยิ้มมานะผม
ครับ
ยิ้มแล้วก็มองผมอะไรอย่างเงี้ยมองตากันนะครับพี่
อืม
ผมก็เรียกปากมันก็พูดเรียกชื่อเขาออกมาเบาๆว่าอีฟนะครับผม
อือฮึ
แต่ทันใดนั้นครับพี่จากผู้หญิงที่กำลังยิ้มอยู่ครับ
ครับ ครับ
เขากลับตะโกนออกมาครับพี่
ว่า
ด้วยด้วยความโกรธมากๆเลยคือว่า
เออ
กูไม่ใช่อีฟกูไม่ใช่อีฟ
เฮ้ย เหรอ
กูไม่ใช่อีฟ
เฮ้ย
ครับผม
แต่หน้า ใบหน้าคืออีฟนะ
ใช่ครับพี่
เออ
พร้อมกับพร้อมกับภาพที่มันเข้ามาในหัวนะครับพี่มันไม่ใช่ภาพที่เกิดขึ้นจริงนะมันภาพเข้ามาในหัวว่า
ครับๆอืม
เป็นภาพผู้หญิงคนนี้ครับผม
อะฮะ
กำลังกระโดดขึ้นเก้าอี้ที่ผมนั่งอยู่นะครับพี่
โอ๊ยเออ
แล้วก็ผูกคอตายอยู่ในห้องนั้นนะครับผม
เฮ้ย จริงสิ ขนลุก
ใช่ใช่ครับพี่
เออ
แล้วทีนี้ทุกอย่างมันก็ตัดไปเลยครับผม
ครับ
ภาพทุกอย่างมันตัดไปเลยครับพี่
อืม ๆ
ผมรู้ตัวอีกทีหนึ่งก็ตอนช่วงเช้าครับผม
ครับ
ผมลืมตาขึ้นมาพี่ผมเห็นน้องแอนน้องสาวของอีฟนะครับผม
อืม อืม
แล้วก็อ้อม
ครับ
นะครับผม แล้วก็เพื่อนอีกสองสามคนกำลังลุมแบบวุ่นวายอะไรอยู่กับผมนี่แหละครับพี่
ครับ ๆ
มันดึงผมขึ้นมาแล้วผมก็นั่งตั้งสติอยู่สักพักหนึ่งนะครับผม
เออ
พ่อกับแม่อีฟก็เดินเข้ามาครับพี่
ครับ
เขาก็ถามว่ามันมีอะไรเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยจะไปวัดแล้วทำไมยังยังทำอะไรกันอยู่อะไรประมาณนี้ครับ
อืม อืม ๆ ครับ ๆ
นะฮะปรากฏว่า ผมก็เล่าเรื่องเรื่องที่มันเกิดขึ้นทั้งสองคืนครับผม
อืม
ให้ทุกคนในห้องฟัง
ครับ
นะครับผม ผมเล่ายังไม่ทันจบเลยครับพี่
อะฮะ
พ่อของอีฟครับเขาก็หันมาพูดใส่แม่ว่า
ครับ ว่า
ก็บอกแล้วไงว่าอยากให้มันมานอนห้องนี้
อุ๊ย ทำไมห้องนี้มีอะไรอะ
พูดแล้วก็ไม่ฟังกัน
เออ ๆ
นะครับพอพูดจบพ่อเขาก็ลุกขึ้นเดินออกไปอะครับผม
ครับ
ส่วนแม่อีฟก็ก็ร้องไห้ฟูมฟายอยู่อะครับพี่
อืม
พร้อมกับพูดขึ้นมาว่าออฟ ยังไม่ไปไหนอีกอะลูก
เฮ้ย เดี๋ยว ขนลุกเลยอันนี้ เดี๋ยวนะ ออฟ
ครับ
ไม่ใช่อีฟนะ อันนี้คือออฟนะ
ออฟครับพี่
ครับ
พี่พี่พี่เก่งขนลุกไหม
ขนลุกขนลุก
ผมอยู่เอ่อ
ขนลุกเกรียวทั้งตัวเลยเนี่ยตอนเนี้ย
อย่างที่ผมบอกเนี่ยผมผมแทนสถานการณ์ว่าผมเป็นพี่ถูกไหมพี่ที่ผมเล่าเนี่ย
เข้าใจๆเออ
พี่เขาบอกว่าตอนนั้นน่ะมันยิ่งกว่าขนลุกอีกครับ
ๆ ใช่
พร้อมกับความงงว่าออฟคือใคร
เออ
ออฟออฟคือใครออฟมาจากไหนอะไรคือออฟอะไรมันเนี่ยครับ
ครับๆอืม ๆ
นะฮะทันใดนั้นครับที่กำลังงงๆอยู่เนี่ยที่อ้อมอะครับมันก็ดึงมือน้องแอนดึงแอนออกดึงแอนมาครับที่แอนบอกว่า
อืม ครับ
น้องแอน ออฟออฟคืออะไรออฟคือใครอะไรประมาณเนี้ยครับ
ซึ่ง ซึ่งอ้อมก็ไม่รู้จักออฟเหมือนกัน
ใช่ครับเพราะว่าอย่างที่บอกคืออ้อมก็รู้จัก อีฟเนี่ยก่อนหน้าที่ผมรู้จักประมาณสามเดือน
อืม ครับ เออ ๆ
ครับผม ปรากฏว่าน้องแอนก็เล่าให้ฟังครับที่
อืม
ออฟเนี่ยครับผม คือพี่ชายของน้องแอนครับพี่
เป็นพี่ชายเหรอ?
ครับแล้วเป็นแล้วเป็นฝาแฝดกับอีฟครับผม
อีฟเป็นผู้หญิง ออฟเป็นผู้ชาย
ใช่ครับ
เฮ้ย เออ
ครับ แล้วออฟเนี่ยครับก็เป็นสาวประเภทสองครับพี่
อ๋อ เหรอ
ครับผม
ครับ
นะฮะซึ่งลักษณะของออฟก็อย่างที่ผมบอกคือเขาจะไว้ผมยาวแต่งหญิง และ
อืม
ไว้ผมลอนๆครับผม
ซึ่ง โอ๊ย ใช่ ๆ เพราะในรูปที่เขียนอยู่ที่เป็นดินสอ drawing ไว้เนี่ย ก็คือเป็นหน้าอีฟแหละ แต่เป็นผมลอน ซึ่งอีฟตัวจริงคือเป็นคนที่ไว้ผมตรง
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อ๋อ เหรอ
และด้วยความที่ขอโทษนะครับพี่ด้วยความที่ออฟเป็นสาวประเภทสองอะครับผม
ครับ อืม
เขาจึงไม่ค่อยได้รับการยอมรับจากพ่อเขาเท่าไหร่นะครับพี่
อ๋อ
นะและไม่ว่าตั้งแต่เด็กจนโตน้องแอนเล่าให้ฟังว่าไม่ว่าจะมีอะไรนะครับผม
ครับ
พ่อเนี่ยก็จะให้ อีฟกับน้องแอนเลือกของก่อนตลอด
อ
คืรับแล้วออฟก็จะได้ได้ได้เลือกเป็นคนสุดท้ายนะครับผม
มอืม ครับ
หรือว่าจะเป็นเรื่องการส่งส่งทั้งสองคนไปเรียนที่ต่างประเทศแต่ไม่ส่งออฟไป
อืม
นะครับผมและที่อย่างหนึ่งที่เป็นปมด้อยในใจของออฟเลยก็คือ
ครับ
ออฟมีความรักกี่ครั้งก็ไม่เคยประสบความสำเร็จครับพี่
อื
ไม่ว่าความรักนั้นมันจะดูเหมือนเริ่มต้นได้ดีขนาดไหนนะครับผม
ม ครับ
สุดท้ายแล้วออฟก็จะโดนผู้ชายหลอกเสมอครับพี่
โอ้โฮ
อันนี้คือสิ่งที่น้องแอนเล่าให้ฟังนะครับผม
ครับ
อือฮะจนกระทั่ง น้องแอนบอกว่าเรื่องเหมือนทุกอย่างมันกดดันและสะสมออฟอะครับผม
อืม
ออฟก็เลือกที่จะจากไปด้วยการผูกคอตายในห้องนั้นนะครับพี่
โอ้โฮ เศร้าอะอันเนี้ย
ครับผม ครับพี่
อะฮะ ๆ
อือฮึ ซึ่งสรุปได้ว่าคนที่ผมเจอทั้งหมดก็คือออฟอะครับผม
ไม่ได้เจอวิญญาณของอีฟ ซึ่งอีฟเนี่ยก็คือใช้คำว่า
ใช่ครับพี่
เอางี้พี่ถามก่อน ตลอดระยะเวลานั้นรุ่นพี่ของเราเนี่ยได้พูดไหมว่าเคยเจอหรือฝันถึงอีฟบ้างหรือเปล่า?
ครับ อืมได้แค่ฝันแต่ไม่เคยเจอครับ
ได้แค่ฝันแต่ไม่เคยเจอ
แล้วฝันมันเป็นความฝันที่ฝันแบบหลังจากเหตุการณ์งานศพทุกอย่างมันจบแล้วนะครับพี่
อ๋อ นะครับ
อ่า
แต่แล้วก็คือ ณ ตอนนั้นทั้งหมดทั้งมวลที่นอนอยู่ที่บ้านนะครับ ของพ่อแม่ของอีฟเนี่ย
ครับผม
ก็คือเจอวิญญาณของพี่ชายคือพี่ออฟนะครับ
ใช่ครับ
ที่ผูกคอตายเสียชีวิตอยู่ภายในห้องนั้น แล้วของข้าวของทุกอย่างของพี่ออฟก็ยังคงอยู่
ใช่ครับ
เสื้อผ้า รูปภาพ ที่นอน ก็ยังคงเก็บไว้เหมือนเดิมทุกอย่าง
ก็ห้องมันก็เป็นห้องที่พี่เขาเล่าให้ฟังคือห้องมันก็ถูกจัดจัดไว้เป็นปกติครับไม่ไม่มีอะไรผิดสังเกตเลยครับพี่
อืม อืม เหรอครับ โอ้ย
ครับผม แล้วก็ หลังจากวันนั้นนะครับพี่ก็หลังจากงานฌาปนกิจเสร็จวันรุ่งขึ้นนะครับผม
อืม ครับ
เอ่อทางคุณพ่อเขาก็ก็ชวนไปลอยอังคารด้วยก็คือทำพิธีการให้หมดนะครับผม
อืม อืม ๆ
เสร็จสับปุ๊บเอ่อคุณพ่อก็เดินมาบอกว่า
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งกลับนะให้ให้ให้กลับไปที่บ้านสวนก่อนเลยมันเนี่ยครับแล้วคุณพ่อก็ได้เชิญนิมนต์ครับพี่นิมนต์พระ
อื ม ๆ ๆ ครับ
เอ่อพระอาจารย์มาองค์หนึ่งนะครับผม
อืม
เขาก็อาจารย์ก็เรียกเรียกผมเข้าไปครับพี่
ครับ
นะฮะพระถามผมว่ากลัวไหม
อือฮึ
ผมก็บอกว่ากลัวครับ
ครับ
พระท่านก็พูดกลับมาว่า
ครับ
โอ้โยมไม่ต้องกลัวหรอกคนน่ากลัวผีนะโยมประมาณนี้ครับ
อื มอืมๆ
ที่โยมสองคนได้มาเจอกันน่ะ เป็นเพราะว่าโยมเข้าไปอยู่ในที่ของเขา
ครับ
นะครับผม คือถ้าโยมอ่ะกลับกรุงเทพหรือออกจากนี้ไปโยมก็ไม่ไม่มีทางได้เจอเขาหรอก
อืม อืม
นะครับ
อะฮะ
เพราะโยมออฟเขาไปไหนไม่ได้
ครับ
เขาต้องชดใช้กรรมในสิ่งที่เขาทำอยู่
โอ้โฮ ตามความเชื่อเราเนาะ ถ้าคนเราเนี่ยถ้าเกิดว่ายังไม่หมดอายุขัย
ครับผม
แล้วเกิดการฆ่าตัวตายเกิดขึ้น เขาก็ต้องชดใช้กรรมจนกว่าจะหมดอายุขัย
ครับ
แล้วต้องอยู่ที่เดิม ทำซ้ำ ๆ แบบเดิม ๆ ทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน
ใช่ครับพี่ และ
เออ
และสิ่งหลังจากนั้นนะครับพี่พี่
ครับ
เขาก็ทำบุญนะครับพี่ทุกครั้งที่ทำบุญนะครับผมใส่บาตรอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ อะฮะ
เขาจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ทั้งออฟและอีฟ
ครับ
พร้อมๆกันนะครับผม
อื้อฮือครับ
เรื่องเรื่องก็ทั้งหมดก็เท่านี้ครับพี่
ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้นัท พี่ขออนุญาตนิดเดียวเลยครับ
ครับผม ได้ครับ
สุดยอดอะ ขนยังลุกอยู่เลยอะ
ครับผม
เฮ้ย หลอนปนเศร้า น้ำตาจะไหลนะเนี่ยฟังเรื่องเนี้ย
ใช่พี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 ่ตอนตอนที่ผมฟังเรื่องนี้จากที่ที่ผมอะนะครับ
เออ ครับ
คือพี่เขาเล่าเล่าไปน้ำตามันมันไหลไป <laughs> ผมฟังแล้วผมก็แบบขนลุกแล้วคือก่อนที่ผมจะมาเล่าเนี่ยผมก็ขออนุญาตเขาก่อนว่าพี่
เออ อืม
เอามาเล่าได้ไหมเขาบอกว่า
ครับ
ได้อะไรแบบนี้แต่
อืม
แต่อย่าไปพูดถึงชื่อจริงแล้วกันเพราะว่าพ่อแม่เขาก็ยัง
ครับ
ยังยังสิบปีอะพี่ก็ยังคิดถึงลูกอยู่อะครับ
เออ เออ เข้าใจอารมณ์หัวอกคนเป็นพ่อเนาะ เป็นพ่อเป็นแม่แล้วลูกก็
ครับผม
เอ่อ ถ้าเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ ป่วยตาย อะไรแบบเนี้ย ก็ยังพอเข้าใจนะครับแต่นี่คือโดนแฟนตัวเองเนี่ยฆาตกรรมนะครับเสียชีวิต
ครับผม ครับพี่
ทำร้ายเสียชีวิต แล้วไม่ได้เสียชีวิตในบ้านเกิด ไปเสียชีวิตไกลถึงเมืองนอกเมืองนานะครับ มันยิ่งแบบโอ้โฮ
ครับผม
มัน <tsk> มันไม่ได้ ไม่ได้ดูใจกัน ไม่ได้อะไรกันเลยอะ คือมันจากแบบ
ครับ
จาก จาก เป็นการจากลาที่สะเทือนใจมากอะ
พี่เขาบอกว่าขนาดตอนศพศพศพกลับมาที่วัดแล้วอะพี่รดน้ำศพยังยังไม่เห็นศพเลยครับ
เออ อืมๆ ครับผม
ก็คือเป็นการลดใส่พานนะครับพี่
อืม นะครับ โอเค นี่คือทั้งหมดทั้งมวลแล้วครับนัท กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เราได้ยินได้ฟังมานะ
ครับผม
ได้นัท ขอบพระคุณมากสำหรับเรื่องนี้สนุกมาก หลอนมาก เศร้ามากนะครับ
ครับ
ไว้โอกาสหน้าไปเก็บเรื่องราวอะไรมาเล่าให้พวกพี่ฟังอีกนะ
มีมีเรื่องฝรั่ง backpacker เจอดีอะพี่
อ่า
วันหลังที่มันชอบไปเก็บสะสมของแปลกๆครับผม
ได้ได้ไว้วันไหนนัดว่างนัดโทรมาเล่ากัน
ได้ครับผม
ได้เลยครับนัดนะอันนี้ขอบพระคุณมากสำหรับเรื่องราวเรื่องนี้นะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับพี่เก่งครับ
ครับผมสวัสดีครับนะฮะ
ครับผม
ครับนะฮะ
ครับผม